บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริง วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ผ่าน สี่ ข้อนี้มีเงินเข้าเพิ่ม สามร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ล่าสุดครับในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ หากว่าคุณผ่านทั้ง สี่ ข้อที่ผมบอกในคลิปนี้ คุณจะได้เงินเข้าเพิ่มแน่นอน สามร้อย บาท ซึ่ง สามร้อย บาทตรงนี้จะโอนเข้ากับคุณเป็นเงินสดด้วย แต่คุณต้องผ่านให้ครบทั้ง สี่ ข้อที่ผมบอกในคลิปนี้ครับ ดังนั้นเราเช็คไปพร้อมกันว่าคุณผ่านครบทั้ง สี่ ข้อนี้หรือเปล่า สำคัญมากๆต่อตัวคุณนะครับ มาเช็คไปพร้อมกันเลยนะครับ มาเริ่มกันไปทีละข้อ ข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ เพื่อจะได้เงินวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด สามร้อย บาท ข้อที่ หนึ่ง คุณจะต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับ สิ่งที่คุณต้องทำครับ ง่ายมากคือลงทะเบียนแล้วผ่าน ซึ่งหลายคนลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยผ่าน ตรวจสอบบัตรผ่าน หรือการอุทธรณ์ผลเนี่ยผ่านนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายท่านทุกคนไม่ได้เป็นที่ น่าประหลาดใจอะไร เพราะว่าเป็นสิ่งที่ปกติอยู่แล้ว ก็คือใครที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่โดยปกติแล้วไม่ว่าจะลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบบัตรผ่าน อุทธรณ์ผลผ่านเนี่ยทุกคนจะผ่านหมด ถ้าตรงนี้ก็จะถือว่าได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ หากคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการ ใช้สิทธิ์นะครับ ก็แสดงว่าผ่านตรงนี้เป็นเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง นี่คือ ข้อที่หนึ่งครับ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่โดยทำการลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบบัตรผ่าน อุทธรณ์ผลแล้วก็ ผ่านนะครับ นี่คือในส่วนของข้อที่ หนึ่งครับ คือได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ สอง ก็คือการยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบ อี เค วาย ซี อี เค วาย ซี คือการยืนยันตนที่ธนาคารกรุงไทย ออมสิน ธกส คือการที่คุณพกบัตรประชาชนรุ่นใหม่ของคุณไปที่ธนาคารที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ไปทำให้เรียบร้อย ซึ่งการทำแล้วได้เงิน สามร้อย เนี่ยมีการกำหนดเวลาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำตั้งแต่วันไหนก็แล้วแต่วันสุดท้ายเนี่ยที่คุณต้องทำให้สำเร็จคือวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ หากคุณ ทำก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับ เช่นก่อนเดือนพฤษภาครับ ไม่ว่าจะเป็นปี หกเจ็ด หรือเป็นปีที่แล้ว หรือเป็นปีไหนก็แล้วแต่คุณได้ทำการยืนยันตนมาก่อนแล้ว ตั้งแต่แรกๆเลย ก็จัดว่าคุณได้ผ่านตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลายๆคนไม่เข้าใจตรงส่วนนี้ว่า ยืนยันตนเนี่ยมันต้องเป็นอันยืนยันตนใหม่หรือเปล่า หากคุณเคยยืนยันตนสำเร็จมาเป็นที่เรียบร้อยที่ธนาคารกรุงไทย ออมสิน ธกส แล้วก็ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องมาทุกๆเดือน หน้าที่ของคุณที่ต้องทำต่อไปไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ คือรอเงินเข้าอย่างเดียวแล้ว อันนี้คือข้อสอง แต่ยังไม่พอคุณต้องผ่านให้ครบสี่ข้อนะครับ ดังนั้นเนี่ย การยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบ อี เค วาย ซี นะครับต้องทำให้ทันภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด หรือพูดง่ายๆคือวันสุดท้ายเนี่ย ยี่สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด ต้องไปทำตรงนี้ให้เรียบร้อย นั่นเองครับ นี่คือข้อที่ สอง ครับ ต่อไปในส่วนต่อข้อที่ สาม ก็คือ การผูกพร้อมเพย์หลายๆคนมีความเข้าใจผิดกันเยอะครับว่าผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนกับผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือ มันมีความแตกต่างกันนะครับการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยคือการเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนเป็นเลขบัญชีธนาคารการผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือคือเปลี่ยนเลขเบอร์มือถือของคุณเป็นเลขบัญชีธนาคารนั้นเนี่ย การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับทำทันภายในวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ด อันนี้เนี่ย สำคัญมากๆนะครับ หากคุณยังไม่เคยผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนมาก่อน วันที่ห้ามิถุนายนหกเจ็ดนี้คือวันสุดท้ายที่คุณจะต้องทำการ ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะครับดังนั้นหากคุณยังไม่ได้ทำการผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนนะครับนี่คือโอกาสมิตรหมายที่ดีนะครับที่คุณจะผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน สิบสามหลักนะครับให้เรียบร้อย เพื่ออะไรการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนทำเพื่ออะไรเพราะว่าภาครัฐเนี่ยเขาจะมีช่องทางเดียวที่โอนเงินให้กับคุณครับหากคุณไม่ได้ทำให้เรียบร้อยรัฐไม่สามารถโอนเงินให้กับคุณได้ดังนั้นการที่คุณผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนทันภายในวันที่ห้ามิถุนายนหกเจ็ดนี้ ก็ คือเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ดังนั้นไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะครับและผูกพร้อมเพย์กับธนาคารไหนได้บ้างล่ะบอกเลยว่าทำได้ทุกธนาคาร ธนาคารที่เป็นของรัฐหรือธนาคารที่เป็นของเอกชนคุณสามารถเข้าร่วมและทำให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยได้ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับคนที่ อยากจะได้เงินสามร้อยตรงนี้เข้าเพิ่มนะครับนี่คือข้อที่สามครับผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสิบสามหลักให้ทันภายในวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนั่นเองครับ ต่อไปนี่คือข้อสามนะถ้าคุณผ่านก็สามข้อต่อไปข้อที่สี่ที่คุณต้องผ่านครับคือเป็นกลุ่มคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป ซึ่งภาครัฐจะเรียกกลุ่มนี้ว่า กลุ่มผู้สูงอายุ อายุหกสิบปีขึ้นไปเมื่อไหร่จัดว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเมื่อนั้น ดังนั้นเงินนี้ให้ในกลุ่มสำหรับผู้สูงอายุ นั่นเองนั้นนี่คือข้อที่สี่ครับคุณจะต้องมีการเป็นกลุ่มที่อายุหกสิบปีขึ้นไปด้วยถึงจะได้เงินตรงนี้แล้วคุณผ่านทั้งสี่ข้อนี้ก็เป็นการการันตีได้เลยครับคุณจะได้เงินแน่นอนครับในวันที่สิบสองมิถุนายน สองห้าหกเจ็ดนี้สามร้อยบาทนั่นเองครับ ซึ่ง รายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งที่คุณจะได้เนี่ยมันก็จะเป็นโครงการตรงนี้ก็คือเป็นเงินเพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย เงินตรงนี้ครับจะให้ สำหรับทุกคนนะครับที่ทำตามที่ผมได้บอกทั้งสี่ข้อแล้วผ่านหมดตามที่ผมบอกนะครับเงินเข้า สิบสอง มิถุนายน หกเจ็ด นะครับซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยมีก่อนหน้านี้ที่หลายคนได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคม หกเจ็ด แล้วถ้าหากคุณได้ตรงนั้นไปแล้วก็เป็นการการันตีอีกครั้งครับว่าในมิถุนายนถ้าคุณไม่ไปยุ่งอะไรบัญชีคุณไม่ไปปิดหรืออะไรเงี้ยเงินก็จะเข้าตามปกติ อีกรอบหนึ่งนะครับอย่างที่ผมได้เคยทำคลิปไว้ว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเก้าร้อยใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยก็ได้อีกสามร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะได้อีกสามร้อยอีกนะครับรวมเป็นทั้งหมดเก้าร้อยสำหรับโครงการนี้นั่นเองครับ อ่านี่คือสิ่งสำคัญที่ผมนำมาฝากกับทุกท่านเดี๋ยวผมจะสรุปให้คุณอีกครั้งนะครับว่าสี่ข้อที่คุณผ่าน สี่ข้อจะได้เงินเข้าเพิ่มสามร้อยในวันที่สิบสองมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดข้อที่หนึ่งครับได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ข้อที่สองยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบ อี เค วาย ซี วันสุดท้ายเนี่ย ทำทันนะครับหรือทำก่อนหน้าวันที่ยี่สิบหก พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด แล้วก็ข้อที่สามครับได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสิบสามหลักทำทันนะครับวันสุดท้ายเนี่ยห้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ด แล้วก็อันที่สี่ครับเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ หรือว่ากลุ่มคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปนั่นเองเพียงเท่านี้ครับคุณก็จะได้เงินเข้าอย่างแน่นอนครับนี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ถ้าสงสัยอะไรในโครงการอะไรหรือประเด็นไหนก็พิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้ครับมีความคืบหน้าในโครงการอะไรจะมาพูดคุยกันต่อในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ